โอเคครับ วันนี้ก็มาเจอกับผมชีบะอีกครั้งนะครับผม วันนี้จะมาพูดเรื่องการนับ การบวกหรือการรวม และก็การมีอยู่ของตัวเลขนะครับ อันนี้เป็นพื้นฐานเบสิกนะครับ2ขวบ3ขวบ4ขวบ5ขวบฟังได้หมดเลยนะครับ อยากให้ เราได้เรียนรู้นะครับผมว่า เอ๊ะทำไม มันถึงต้องมีบวกทำไมมันถึงต้องมีพวกนี้นะทำไปเพื่ออะไรนะครับ แล้ว ถ้าไม่มีพวกนี้เราจะอยู่กันแบบไหน ถ้าไม่มีพวกนี้เราจะ เข้าใจหรือว่ามีเทคโนโลยีถึงยุคปัจจุบันนี้ไหมนะครับ นะ โอเค เด็กๆเห็นแอปเปิลกี่ลูกครับ อย่าใช้ตัวเลขนะ อย่าใช้ตัวเลขบอก ฮัสกี้นะ คำถามคือ เด็กๆมี แอปเปิลอยู่กี่ลูก นะครับ สมัยก่อนตอนที่เรายังไม่มีตัวเลขนะครับ เราก็จะมีวิธีการ แทนเนาะ เราก็จะต้องทำแบบนี้ แทนเลยอันนี้1นิ้ว2นิ้ว3นิ้ว4นิ้ว5นิ้วนะครับ อาจจะต้องบอกกันด้วยการสื่อสารด้วยการใช้นิ้วมาแทนสิ่งจำนวนที่เรามี แต่ถ้าสมมติว่าเรามีภาษา เรามีการแทนตัว Apple ด้วยตัวเลข เราก็จะสามารถตอบไปได้ว่า มีอยู่5 Apple 5 ลูก นะครับ แต่ถ้าเราไม่มีการพูดก็จะเป็น อีกคนนึงก็จะบอกว่า โอเค 5 นะครับ แต่ไม่สามารถสื่อสารกันได้ เราจึงมีการผลิตตัวเลขขึ้นมา เพื่อให้ตอบสนองต่อการสื่อสาร บอกจำนวนได้ชัดเจนนะครับ ไม่สับสน อันนี้ก็เหมือนกันนะ มีแมลงเต่าทองอยู่กี่ตัว ที่เกาะอยู่บน ใบไม้นะครับ ถ้าเรายังไม่มีการนับก็จะ และบินมาเพิ่มอีกกี่ตัว นะครับ พออันนี้มาแล้วเนาะเราก็ตัดทิ้ง บินมาเพิ่มอีกกี่ตัว เห็นไหมการสื่อสารยากมาก แต่เรารู้ว่าสุดท้ายเนี่ยรวมกันมีเท่านี้จำนวน นะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเราจะเอาตัวเลขเข้ามาจับ เราก็จะพูดว่า ตอนนี้มีทั้งหมด2ตัว นะครับ ที่เกาะอยู่บนต้นไม้ บินมาเพิ่มอีก3ตัว เราก็นับนะครับ 1 2 3 นะครับ ก็เป็น 1 2 3 รวมกันได้เท่าไหร่นะครับ อันนี้สำคัญมากนะครับ การรวมหรือการบวกมีคุณสมบัติการสลับที่ หมายความว่าอะไร ถ้าผมเอามือนี้มารวมกับมือนี้นะครับ ดูนะ รวมปุ๊บ มี5นะ ได้5นะครับ เอาไหม ถ้าผมเอามารวมกับมือนี้ เห็นไหม ไม่ว่าจะเอา ด้านซ้ายรวมกับด้านขวาหรือเอาด้านขวารวมกับด้านซ้ายสุดท้ายผลลัพธ์มันไม่ต่างกันคือ5นะครับคือ5นะเพราะฉะนั้น การรวมเนี่ยหรือการบวกเนี่ยมีคุณสมบัติการสลับที่ก้อนซ้ายรวมกับก้อนขวาเท่ากับก้อนขวารวมกับก้อนซ้ายนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันดอกไม้นะครับถ้าเราไม่ได้บอกการสื่อสารว่า มีดอกไม้สีเหลืองทั้งหมดกี่ดอก เราก็จะต้องมานั่งโอเค ฉันเอามือปาดนะปาดทิ้งไปหนึ่ง ปาดทิ้งไปอีกดอก ปาดทิ้งไปอีกดอกแล้วก็ปาดทิ้งไปอีกดอกมีเท่านี้ดอกค่ะ นะแต่พอเราสื่อสารกันด้วยภาษาก็คือมีทั้งหมด4ดอก นะครับ พอเราเข้าใจแล้วว่าทำไมต้องมีตัวเลขนะครับต่อมาเราก็จะเรียนวิธีการบวกนะครับสิ่งที่ช่วยให้เราบวกได้ง่ายที่สุดนะครับไม่ใช่การเอาเลขไว้ในใจนะครับแต่การใช้นิ้วให้เกิดประโยชน์นะครับ วิธีการคือเราควรจะต้อง นับทุกอย่าง based on ใช้คำว่าอิงตามนิ้วที่เรามีนะครับ กล่องสีฟ้ามีกี่อันนะครับถ้าเรานับเปล่าๆก็คือ1 2ใช่ไหม แต่ถ้าเรา นับและชูนิ้วตามก็จะเป็น1 2นะครับ กล่องสีเหลืองมีทั้งหมด กี่อันถ้าเรานับตาเปล่าจะเป็น1 2 3นะแต่ถ้าสมมติว่าเรานับแล้วก็ชูนิ้วพร้อมกันก็จะเป็น1 2 3นะครับ พอเราจะเอา2อันมารวมกันนะครับเราจะเริ่มจากฝั่งไหนก่อนก็ได้แต่ถ้าจะให้ง่ายก็ใช้ฝั่งเยอะไว้ในใจนะครับในกรณีนี้ผมจะเอา3ไว้ในใจนะครับแล้วนับต่อจาก2อันนี้นะครับก็จะเป็น4 5นะครับ แต่ถ้าเอาใหม่เราเอา2ไว้ในใจนะครับก็จะนับต่อ จาก2ไปก็จะเป็น3 4 5นะครับ ไม่ว่าจะเริ่มจากฝั่งไหนสุดท้ายและผลรวมจะเท่ากันเพราะอะไรเพราะว่าเรา รู้อยู่แล้วว่าการบวกหรือว่าการ รวมกันเนี่ยมีคุณสมบัติการสลับที่ไม่ว่าจะ อันนี้ไปรวมกับอันนี้จะเป็น5หรือ อันนี้จะรวมไปฝั่งนี้กลายเป็น5เหมือนกันนะครับ คราวนี้เนี่ยหลักๆคือที่ อยากจะทำต่อก็คือให้เราฝึกนับกันนะครับ นะ พร้อมนะทุกคนนะ เรามานับพร้อมกับเคเจงกันเถอะนะครับ โอเค อย่าลืมนะ เด็กทุกคนชูนิ้วขึ้นมา พร้อม1จบนะครับ 1 2ต่อไป 1 2 3ต่อไป 1 2 3 4นะครับ ต่อไป 1 2 3 4 5นะครับ ต่อไปก็จะเป็น 1 2 3 4 5 แล้วก็ 6 สังเกตนะผมไม่ทำ6อย่างนี้นะผมทำ6อย่างนี้นะครับ ไม่งั้นเขาจะมีเด็กก็จะมีโอกาสสับสนนะครับ6เนาะ ต่อมาก็ 1 2 3 4 5 6แล้วก็ ขีด 7นะครับ คราวนี้เนี่ยวิธีการนับที่ดีที่สุดเนี่ยเราควรจะนับจากซ้ายไปขวา นะครับซ้ายไปขวา บนลงล่างนะครับเพื่อทำให้เราไม่ ลืมนะครับว่าเรานับครบหรือเปล่านะครับคราวนี้เราจะมาเริ่มให้เป็นระบบมากขึ้นนะครับ 1 2 3 4 5 6 7แล้วก็8นะครับ นะต่อไปก็จะเป็น 1 2 3 4 5 6นี่นะ 7นะครับ 8นะครับ 9เห็นไหม นะครับ อันนี้เด็กๆลองนับนิ้วด้วยตัวเองนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10นะครับทำใหม่นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เพราะฉะนั้นคราวนี้ พอพี่พูดปุ๊บ นะครับพอหมาฮัสกี้พูดปุ๊บ ทำนิ้วตามเลยนะ2 3 4 1 7 8 5 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับแปลว่าตอนนี้ตัวเลขที่ พอ10ปุ๊บมันก็จะมีการเปลี่ยนจากหลักหน่วยเป็นหลัก10นะครับเหตุผลเพราะว่าเรามีแค่10นิ้วแปลว่าเรา complete ครบ เลข1กับเลข0เนี่ยเป็นการบอกว่าเธอนับครบ เลขฐาน10หรือว่าครบ1มือคนแล้วเรียบร้อย นะครับ เนาะหมายความว่าอะไรเช่น ถ้าสมมุติว่า1 0นะครับการบอกมี1ก็คือ นับครบ1คนที่มี10นิ้วนะครับถ้าพี่พูดว่า2 0ล่ะ ก็เปรียบเสมือนกับมี2คนที่ครบ10นิ้วนะครับ30ล่ะ นะครับก็คือบอกตรงๆอะนะเลขมี3ที่มี10นิ้ว40ก็คือมี4ที่มี10นิ้วเนาะเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่า เลขฐาน10เนี่ยใช้ง่ายเพราะว่าตรงกับการนับของมือเรานะครับ คราวนี้ทำไมต้องมีตัวเลขนะครับก็อธิบายเพิ่มเติมอีก นะครับทันทีที่เราจะสื่อสารเพิ่มไปอีก เช่น มีเด็กเข้ามาในห้องเรียนเราหรือว่ามีเราไปเที่ยวกับเพื่อนนะครับแล้วก็มีคนถามว่า เอ้าเรามากันทั้งหมดกี่คนล่ะ ถ้าเราไม่สามารถพูดได้ว่า5คนเราก็จะบอกว่า นี่ไง มีอดัมมีแซม มีพีชมีลิลลี่ มีเฟลม นะเราก็จะทำมืออย่างนี้ให้เขาดูมีเท่านี้ครับ แต่ทางตรงข้ามถ้าเรารู้ว่าเรานับได้เราก็จะเร็วมากแล้วก็นับไปเลย1 1 2 3 4 5มีทั้งหมด5คนครับไม่จำเป็นต้องโชว์อะไร พอด้วยความที่ว่าตัวเลข5มันเป็นสากลใช่ไหมครับก็จะบอกได้กับทุกคนว่ามี5คนมี5คนมี5คนบอกทางโทรศัพท์ก็มี5คนไม่จำเป็นต้องโชว์เลข5หรือว่า5นิ้วให้เขาเห็นนะครับ แล้วก็เป็นการบอกเจาะจำเพาะด้วยนะครับหมายความว่าอะไรสมมติมีคนถามว่ามีสีแดงกี่ตัว2ครับ มีสีฟ้ากี่ตัวล่ะ2ครับมีสีเขียวเอ๊ะจะทำยังไงดี นะเขียวมันอย่างนี้ก็ไม่ได้เพราะมันดูเหมือน3เนาะใช่ไหมเหลืองอีกยังไงก็ไม่ได้แต่ถ้าสมมุติว่าเราใช้ตัวเลขในการกำกับก็จะง่ายขึ้น คราวนี้เรามาฝึกนับกันเนาะนะครับก่อนที่จะจบวันนี้ไปอยากให้ทุกคนนับเก่งนะครับ1 2ทาดาพระอาทิตย์อยู่ทางไหนนะครับด้วยความที่ว่า ครั้งก่อนเนี่ยเราเคยคุยกันเรื่องแสงและเงาเนาะก็ครั้งนี้ก็อยากให้มาทวนนะครับ ก็จะเห็นว่าเงาเกิดจาก วัตถุนะครับการแสงไม่ให้ตกกระทบ กับอีกฝั่งหนึ่งทำให้เกิดเงาเนาะตรงนี้เราจะเห็นว่าเงาอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมแสดงว่าวัตถุชิ้นนี้บังแสงที่มาจากทิศนี้เนาะ นะครับแทนที่เขาจะผ่านทะลุไปใช่ไหมโดนลูกกอล์ฟนี้บังกลายเป็นว่า เกิดเงาขึ้นฝั่งนี้นะครับลูกกอล์ฟนะ ก็กีฬากอล์ฟนะครับใช้ไม้ในการตีเพราะฉะนั้นถ้ามีคนถามว่าลูกกอล์ฟคู่กับอะไรก็คู่กับไม้กอล์ฟนะไม้กอล์ฟก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้ นะครับ ไม้กอล์ฟหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ใช้ในการตีเนาะ ไม้กอล์ฟโอเคไหม ครับ ต่อมา เบสบอลนะครับมีทั้งหมดกี่อัน1 2 3นะครับ นะส่วนแสงมาทางไหนแน่นอนเงาอยู่ฝั่งนี้แสงก็ต้องวิ่งมาจากฝั่งนี้นะครับโดนวัตถุโดนบังไม่ให้ตกกระทบนะฝั่งนี้ก็เลยไม่มีแสงเพราะว่าโดนวัตถุบังนะครับเบสบอลก็เป็นกีฬาที่ต้องใช้ไม้ใช้ลูกใช้ถุงมือเนาะ ก็จะมีคนขว้างนะครับขว้างนะครับคนตีไม้ก็ต้องตีโดนลูกให้ได้ นะครับถ้าโดนไม่ได้เยอะๆก็จะแพ้นะครับ ลักษณะไม้เบสบอลก็จะเป็นแบบนี้ อุ้ยโทษครับ โทษนะครับปึ๊บ เป็นแบบนี้ นะครับถุงมือเบสบอลก็หน้าตาเป็นแบบนี้เหตุผลที่ต้องใช้ถุงมือ รับก็เพราะว่าบางทีตีแรงนะครับ พอตีแรงมากๆแล้วเราไม่มีถุงมือรับเนี่ยลูกก็จะกระแทกมือแล้วมือเราก็จะ บาดเจ็บนะครับ เขาจะขว้างมาให้เอาไม้ตี โดนบอลแล้วคนรับก็จะมีถุงมือคอยช่วยรับกรณีที่ นะครับจะได้รับได้ดีขึ้นแล้วก็เจ็บที่มือน้อยลงด้วยนะครับ อันนี้คือลูกบาสเกตบอลเนาะนับก่อน1 2 3 4 5อันนี้ก็1 2 3 4 5นะครับก็คือซ้ายไปขวา นะบนลงล่างอันนี้อยู่บนสุดพี่ก็เลยนับลูกนี้ก่อนเสร็จแล้วก็มารับลูกนี้1 2แล้วก็อยู่บนกว่าเนาะซ้ายไปขวาใช่ไหมแล้วก็บนไปล่างนะครับก็ต่อมาก็มารับ2ลูกนี้นะครับ ลูกบาสนะวิธีการเล่นก็คือโยนลูกบาสลงเข้าห่วงนะเข้าห่วงนะห่วงก็จะเป็นตะข่ายแบบนี้นะครับปึ๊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 บนะครับฟึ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 บแล้วก็ติดอยู่ที่แป้นบาสเนาะแป้นบาสสี่เหลี่ยม นะครับโยนให้เข้าลูกบาศนะก็เป็นกีฬาเล่นเป็นทีมนะครับ ถ้าสมมติว่าเราเอาลูกบาสคู่กับอะไรก็ต้องคู่กับแป้นบาส ลูกเบสบอลก็ต้องคู่กับไม้เบสบอลแล้วก็ถุงมือเบสบอลนะครับ ต่อมาลูกตะกร้อนะครับตะกร้อนี่ก็เป็นกีฬาที่อยู่คงกับประเทศไทยมาช้านานนะเราก็นับ1 2 3นะครับ4นะครับ5นะครับ6นะครับ What is that? It's red, yellow, orange, green, blue and purple นะครับ ลูกเทนนิสนะครับดูจัดเรียงแปลกๆใช่ไหมใช้หลักการเดิมนะครับไล่จากซ้ายไปขวาบนลงล่างเนาะ1 2นะครับ3 4 5 6นะครับแล้วก็7เห็นไหม นะซ้ายไปขวาบนลงไปล่างเราจะนับครบนะครับอันนี้ก็เหมือนการเอียงนะครับ1 2 3 4 5 6แล้วก็7นะครับ อันนี้เป็นลูกรักบี้อันนี้โบว์ลิ่งนะบอกก่อนนะครับวิธีการเล่นก็คือเขาจะโยนลูกนี้นะให้ไป แล้วก็โดนนะครับโดนสีขาวๆหรือว่าเรียกว่าพินนะครับให้ล้มทั้งหมดนะครับพินก็จะมีทั้งหมด10ลูก10พินนะเขาจะตั้งอย่างนี้แหละแล้วก็ตั้งอย่างนี้เลยตั้งแบบ มองจากแนวบนก็จะเป็นแบบนี้นะเป็นแบบอย่างนี้ นะครับ เราก็ต้องโยนให้ดีนะโยนลูกบอลไปก็ฟิวตุ่มมีโยนทั้งแบบตรงๆแล้วโค้งๆนะเดี๋ยวมีโอกาสพอเราโตขึ้นเราจะได้เล่นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นลูกอเมริกันฟุตบอลหรือว่ารักบี้นะครับบางทีอาจจะใช้แทนกันได้แต่ความจริงแล้วมันไม่เหมือนกันนะครับผม นับ1 2 3 4 5 6 7นะครับแล้วก็8นะครับ โอเค นะก็จบแล้วจะประมาณนี้นะครับให้4ยิ้มเลยเพราะวันนี้ทุกคนตั้งใจมากนะครับ1 2 3 4ยิ้มแฉ่งบ๊ายบายสวัสดีครับ